คนละครึ่ง เป็นคนละครึ่งมึงน่ะ เอา
เออ
120 บาท ซื้อน้ำยาล้างแตดก็บ่เกลี้ยง ล้างแตดได้หิมหนึ่ง หิมหนึ่ง อีกหิมหนึ่งมึงสิเขาไปล้างไส คนละครึ่งนั่น เอา ล้างแตดได้บ่หิมหนึ่ง คนละครึ่งว่าซั่น โอ้ย สมองมึง ถ้ามึงคิดได้โครงการละครึ่ง มึงคือบ่ซื้อเรือดำน้ำเครื่องหนึ่งมาคุย มึงซื้อมายังเต็มลำ
เครื่องลำมันสิกินจั่งใด
โอ้ย แต่หีข้างหนึ่งมันยังให้ล้างอยู่ โครงการคนละครึ่งนั่น เอา
โอ้ย
บัตรคนจน
เออ
ซื้อบัตรก็อัปมงคลพอแฮงแล้ว บัตรคนจน เจ้าก็สร้างไปเอามันเนาะ บัตรคนจน บัตรสาปแช่งชีวิตเจ้าของน่ะ กูนายสาดนายแสวง โอ้ย แค่นี้สิว่า บัตรคนเฟอร์เฟกต์
ไปสิเนาะ
บัตรเศรษฐีนีไปจังซั่น บัตรคนจน บัตรคนทุกข์ โอ้ย กูอยากอายไทบ้านเด้ กูอยากอายโลก โอ้ย แต่ถ้าอังกฤษ ถ้าอเมริกาเขาแปลออก เขาสิว่า บัตรคนจน โอ้ย มีแต่คนจะขี้แต่ถุงให้มึงยำ โอ้ย ตั้งชื่อบัตร สร้างว่าขี้งัดปากกูเนาะ แต่นี่บ่แม่นบัตรคนจน บัตรกรุณา ไงขี้ในส้วมมาแดก บ่มีแนวสิแดกแล้ว ประยุทธ์เอ้ย ประยุทธ์
มึงบ่เมื่อยติ
กูเมื่อย กูมักด่ามึง แม่นกูเหลือข้าวอยู่กองหนึ่ง กูก็บ่เอิ้นชื่อหามันนะ ประยุทธ์นี่